คะแนนนะครับโอเคงั้นไปชิมที่ดูไอนะครับว่าเขาจะให้กี่คะแนนนะ
พอดีมาก ให้เต็ม10ไปเลยร้านนี้ <coughs> กลิ่นชาหอมมาก
สวัสดีครับ พบกับช่องอรรถรสวันนี้นะครับอัดจะมารีวิวชาเขียว4ร้านเด็ดในอำเภอโคกโพธิ์ไชยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นร้านชาเขียวแถวละแวกบ้านอัดนี่แหละครับ ซึ่งเราก็ไปชมกันเลยครับ ครับนี่ก็เป็นน้ำทั้ง 4 ร้านนะครับที่เราได้ไปตระเวนซื้อกับเพื่อนๆนะครับในละแวกบ้านโคกอำเภอโคกโพธิ์ไชยของเรานะครับ เราจะมาดูร้านน้ำร้านแรกนะครับ ซึ่งก็เป็นร้าน กาแฟคอฟฟี่อินดี้นะครับ
ซึ่งร้านนี้นะครับอยู่ในบ้านโคกนะครับซึ่งก็อยู่ในละแวกบ้านของผมเองนะครับซึ่งร้านนะครับจะอยู่หน้าสวนสาธารณะบ้านโคกนะครับซึ่งใครจะมานะครับก็สามารถตั้ง GPS แล้วก็ search คำว่าสวนสาธารณะบ้านโคกนะครับร้านน้ำก็จะอยู่ตรงข้ามสวนสาธารณะบ้านโคกนะครับต่อไป
นะครับ ร้านที่2นะครับร้าน N&N นะครับ
ซึ่งร้านนี้นะครับก็อยู่ภายในบ้านโคกเช่นกันนะครับอยู่บริเวณหมู่7นะครับซึ่งถ้าใครจะเดินทางไปนะครับก็สามารถค้นใน Google Map ได้นะครับตามมาติด
นะครับก็คือร้านที่3นะครับก็คือร้าน บ้านน้ำคาเฟ่นะครับ
ซึ่งร้านน้องนะครับก็จะอยู่ที่ตรงข้ามกับนาตารีสอร์ทนะครับใครจะไปนะครับก็สามารถ search คำว่าชื่อร้านบ้านน้ำคาเฟ่ได้เลยนะครับร้านที่4
และร้านที่4นะครับก็คือร้านวันดีๆนะครับ วันนี้นะครับเรามีเพื่อนๆของเรานะครับทั้ง2คนนะครับจะมาร่วมชิมกับเรานะครับว่า เราก็จะมีเกณฑ์ในการให้นะครับว่ารสชาติราคา ขนาดนะครับว่าร้านไหนนะครับจะได้ไปกี่คะแนนกันนะครับในเต็ม10นี้นะครับ แต่นี่ก็คือเพื่อนของเราทั้งสองคนนะครับ คนฝั่งซ้ายของอัดนะครับ ก็ชื่อไอซ์นะครับ
ไอสึ
คนฝั่งขวานะครับ ชื่อเบสนะครับเขาก็จะมาร่วมชิมกับอัดนะครับเราไปชิมกันเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะมาเทชาเขียวนะครับ นี่ก็คือ เราเทออกมาแล้วนะครับ ก็จะเป็น4ร้านของเรานะครับ ก็จะเป็นร้าน Coffee Indie ร้าน N&N ร้านบ้านน้ำคาเฟ่และร้านวันดีๆนะครับเรามาพูดถึงเรื่องราคากันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปชิมกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปดื่มกันนะครับ ซึ่งร้านแรกนะครับ ร้าน Coffee Indie นะครับ แก้วนี้นะครับ ราคา 20 บาทนะครับ เป็นชาเขียวนะครับ
ถูกมากๆถูกมากถูกมาก
ร้านที่2นะครับ ร้าน N ร้าน N ถูกแล้วครับ ร้าน N&N นะครับ ราคา 25 บาทนะครับ และร้านที่3นะครับ ร้านบ้านน้ำคาเฟ่นะครับ ราคา 30 บาทนะครับ
30 บาท
และร้านสุดท้ายนะครับ ร้านวันดีๆนะครับ ราคา 25 บาทนะครับ เราจะไปชิมที่ร้านแรกกันเลยนะครับ ซึ่งก็เป็นร้าน Coffee Indie นะครับ เราจะชิมกันเลยนะครับ ร้านแรกนะครับ มา
มาชิมก่อน ไปชิมกันเลย
ร้านนี้นะคะ เข้มมากเลยค่ะ แบบมันหวานมันเข้ม แต่เราก็ต้องดูร้านต่อไปว่า
อ่าแล้ว
ตอนนี้เราให้คะแนนที่ 9 คะแนนนะคะ เพราะว่าเรา
อ่า
เต็ม10 ใช่ไหม
เป็นคน ใช่ค่ะ เราเป็นคนชอบเข้มๆนะคะ
เออ
อ่าแล้วก็อันนี้เราให้คะแนนโดยรวมไปก่อนแล้วเดี๋ยว
เออ เออ
ใช่ค่ะ
เราก็จะมาสรุปกันอีกทีนะครับเราก็จะชิมไปก่อนนะชิมก่อน
เฮ้ยนี่ชิมหรือกินอ่ะ
เออจริง
<laughs>
<laughs>
อ่า ร้านนี้ก็อย่างที่เบสพูดนะครับว่าเข้มแล้วก็หวานมันนะครับครบรสนะครับร้านนี้ก็ให้ไปที่9คะแนนนะครับโอเคงั้นไปชิมที่ดูไอนะครับว่าเขาจะให้กี่คะแนนนะ
เออ
ถ้าจะชิมนานขนาดนี้นะคะ
สำหรับเราให้8เพราะว่าเราเป็นคนกินหวาน
อ่า
<laughs> ก็เลยให้8 เพราะว่าหวานน้อยอยู่
อ่าไอให้8 นะครับอ่าโอเค ร้านแรกไปแล้วนะครับ Coffee Indie
อืม
เดี๋ยวเราจะมาสรุปคะแนนกันทีหลังนะครับ
มันไว้นี่ก่อน
ต่อไปร้าน
ร้าน N&N
N&N นะครับเราจะให้เบสชิมก่อนนะครับ
เออ
ส่วนร้านนี้นะคะ ให้คะแนนที่ 8 คะแนน เพราะว่ามันจืดมากเลยค่ะ เพราะว่าส่วนตัวเป็นคนชอบเข้มๆ แล้วก็หวานมัน แต่ร้านนี้ก็จะจืดแต่
อ้าว
รวมๆก็อร่อยนะคะ
สิบได้หาอยู่ หลอดมึงอยู่นู่น หน้าตา
ก็ ร้านนี้นะครับกลิ่นชาก็จะ เราก็จะไม่ได้กลิ่นชาสักเท่าไหร่แต่ว่าโดยรวมนะครับก็ทำออกมาดีนะครับอาจให้ไปที่ 8.5 นะครับถือว่าอร่อยใช้ได้นะครับ
เออ อ่ะดูที่ไอที่นี่ เมื่อกี้ให้8เนาะ ทีนี้ให้7ไม่หวานอีกแล้ว
ก็คือเป็นคนชอบกินหวาน
ทุกคนกินหวานใช่ถ้าสั่งนี่ก็สั่งหวานเลย
โอเคครับ โอเคก็จะแต่ละคนก็จะแตกต่างกันไปต่อไปร้าน
แต่ก็อร่อยอยู่
บ้านน้ำคาเฟ่นะครับแก้วที่3นะครับบ้านน้ำคาเฟ่นะครับก็ให้เบสชิมไปก่อนนะครับ
ส่วนร้านนี้นะคะ ให้ไปที่ 9.5 เลยค่ะ เพราะว่า กลิ่นชานี่คือ ชนจมูกแล้วก็เข้มหวานมันคือ ให้เป็น
ครบรส
อันดับหนึ่ง
เออครบรส
ที่ลองชิมมาทั้ง2 ร้าน
3 แก้วทั้ง2 แก้วโอ
อันนี้เป็นแก้วที่ 3
สามแก้ว
เค
ก็คืออันนี้ตอนนี้ยังเป็นอันดับหนึ่งในใจอยู่นะคะ คนนี้นะคะ
เดี๋ยวขอลองใหม่นะมัน
เป็น
เขาไม่ได้ชิมนะคะเขาแบบคงจะกินหมดแก้วนะคะ
อ่ะ
อ่ะลองบ้าง
ก็ ร้านนี้ให้เท่ากับร้านแรกนะครับก็คือ9คะแนนก็กลิ่นชาก็โอเค รวมไปถึงรสหวานรสมันก็ถือว่าอยู่ในระดับที่อร่อยนะครับก็เลยให้ไป9คะแนนครับ
ส่วนไอซ์ล่ะคะ
ส่วนคนนี้นะครับเจ้าพ่อหวานมันนะครับจะว่ายังไงเจ้าพ่อหวานมากเลย
อืมร้านนี้พอดีมากให้เต็ม10ไปเลยร้านนี้กลิ่นชาหอมมากอร่อยอร่อย
เต็ม10นะครับโอเคนะครับเต็ม10ไปแล้วนะครับร้านนี้นะครับ
อืม ร้านนี้อร่อย
ร้านสุดท้ายร้านวันดีๆนะครับ
มันดี
ร้านสุดท้ายนะคะรสชาติจะได้เต็ม10หรือได้เท่าไหร่เรามาดูกันค่ะ คิดว่าร้านนี้นะคะไอซ์คงจะชอบเพราะว่ามันหวานส่วนตัวเป็นคนไม่ชอบทานหวานให้ไปที่ 8.5 คะแนนค่ะ
น้ำแข็งไม่พอหรือเปล่า
ๆเนาะ
เอาใหม่นะอีกรอบนะครับ
ไม่ว่าจะแก้วไหนนะคะเขาก็คงที่จะกินค่ะดื่มค่ะไม่ใช่ชิม
ประมาณ 8.5 ก็แล้วกัน
เออลองดูทีนี้ร้านหวานๆเนี่ย
อ่ะ แก้วนี้
ร้านนี้ให้8เพราะว่ากลิ่นชาไม่ค่อยหอมแต่ก็เออก็โอเคอยู่หวานดีอยู่
ก็โอเคอยู่ก็ถือว่า
แต่กลิ่นชาไม่เท่าร้านบ้านน้ำคาเฟ่
โอเค
ก็อร่อย
ก็ถือว่าโดยรวมทั้ง4แก้วนะครับก็อยู่ในระดับที่ อร่อยนะครับซึ่งเราก็จะมาให้คะแนนตามลำดับก็คือเรื่องราคาปริมาณแล้วก็ความอร่อยรสชาตินะครับว่า
อร่อย
แต่ละร้านจะได้เท่าไหร่เต็ม10นะครับเราจะไปพูดถึงเรื่องราคาทั้ง4แก้วนะครับ ร้านนี้นะครับราคา20 บาทร้านนี้25ร้านนี้30และ ร้าน
25
สุดท้าย25นะครับโดยรวมเบส ให้คะแนนแต่ละร้านเท่าไหร่ครับ
ร้านนี้นะคะให้ 9 เพราะว่า มันเข้มดีนะคะส่วนร้านนี้ให้ น่าจะ 8.5 ส่วนนั้นน่าจะให้ที่ 8 เพราะว่าแต่ถ้าทั้ง4ร้านเนี่ย ชอบร้านนี้มากกว่าเพราะว่า มันเข้มดีนะคะ ที่ให้คะแนนเยอะ
โอเคครับส่วนอัดนะครับก็ร้านนี้ 9.5 ร้านนี้ก็ 9 นะครับร้านบ้านน้ำ 9.5 และวันดีๆนะครับให้ไปที่ 8.5 นะครับแต่ถามว่าชอบร้านไหนนะครับ ถ้าเรามองโดยรวมนะครับอาจจะชอบร้านหนึ่งนะครับเพราะว่าไม่อะไรหรอกครับมันถูกครับ20 บาทเองนะครับแล้วก็ได้ขนาดใหญ่ด้วยนะครับ20 บาทก็ถือว่าเป็นราคาที่ นักเรียนนักศึกษานะครับเข้าถึงได้ง่ายนะครับ ไอซ์ครับ
สำหรับ แก้วแรกใช่ไหม ตอนแรกให้8ตอนนี้ก็ให้8เหมือนเดิมร้านที่สองให้7
N&N นะครับ
ใช่7แต่ร้านนี้ให้10เลยเพราะว่าเป็นเข้มมากอร่อยแต่ร้านนี้ ให้ไปที่ ให้ไป8เหมือนกันใช่ไหมจำไม่ได้ให้8เหมือนกันเพราะว่าก็ไม่เข้มเท่าร้านนี้แต่โดยรวมชอบร้านนี้แพงก็
โดยรวมชอบร้านนี้
ซื้อกินเพราะว่าชอบอร่อย
โอเคนะครับซึ่ง ทั้งหมดก็ถือว่าอยู่ในที่รสชาติแต่ละร้านก็จะมี
เอกลักษณ์แตกต่างกัน
เอกลักษณ์แตกต่างกันไปนะครับไม่ว่าจะเป็นร้าน
อินดี้
<laughs> คอฟฟี่อินดี้
คาเฟ่
เออนั่นแหละก็อินดี้
นะครับ ร้าน N&N ร้าน
คาเฟ่บ้านน้ำ
น้ำคาเฟ่
<laughs> บ้านน้ำคาเฟ่นะครับและวันดีๆนะครับแต่ละร้านนะครับก็จะมีเอกลักษณ์โดดเด่นกันไปนะครับแต่ว่าเราก็สามารถสั่งได้ว่าโอเคไหมคะเอาหวานน้อยโอเคไหมคะเอาหวานมากเอามันๆนะก็ได้นะครับ
บ้านน้ำคาเฟ่ แต่สำหรับเรากินหวานหวานมากมาก
โอเคนะครับซึ่งแต่ละร้านที่เราสั่งมาก็เป็นรสชาติ standard แต่ละร้านเลยนะครับซึ่งยังไงนะครับถ้าไปสั่งก็ถ้าชอบหวานน้อยก็แม่ค้าไม่เอาหวานน้อยนะครับแต่อย่างไรนะครับกินชาเขียวนะครับดีกว่าการที่เราจะไปดื่มเหล้านะครับซึ่งดื่มเหล้านะครับมันเสียสุขภาพ
ใช่
กายและก็สุขภาพจิตด้วยนะครับยังไงนะครับเราก็รณรงค์นะครับออกเลิกเหล้านะครับเราก็หันมากินน้ำที่ว่า
ดีต่อสุขภาพ
ดีต่อสุขภาพนะครับดีต่อร่างกายนะครับที่มันดีกว่าการที่เราจะไปดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับก็หันมากินพวกนี้ก็ได้นะครับ
ใช่ หมด
ยังไงอัดก็ต้องขอปิดคลิปนี้ไว้นะครับซึ่งก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทั้งสองคนที่น่ารักนะครับที่ได้พาอัดนะครับไปซื้อร้านน้ำแต่ละที่นะครับซึ่งแต่ละที่ก็ไกลกันมากนะครับซึ่ง EP ต่อไปเราจะ ไปรีวิวอะไรก็ต้องมารอชมกันนะครับเราก็ยังอยู่ใน
ติดตามใช่
เครื่องดื่มเดอะซีรีส์อยู่นะครับก็เป็นโซนเครื่องดื่มอยู่แต่ว่าเครื่องดื่มต่อไปนั้นจะเป็นร้านไหนจะเป็นเมนูอะไรเราก็ต้องรอติดตามกันนะครับวันนี้
ใช่
ขอ ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ